ดอก อีกแค
โอ้ว่าแม่ดอกฟ้า
่ ในท่อนก็
ใหญ่ นี่
จะเสร็จ
ซ่อนริน
จะได้นอน
ไอ้อ้วน
ของแม่พี่
คิดถึงเธอ เสมอ
จะนอนแล้วเหรอครับฟ้าใส
แต่งเพลงก็แต่งดีเฮ้ย ไอ้อ้วน โดนว่าอีกแล้ว
โดนว่าอยู่งงว่าโดนว่าเรื่องไหนแล้วทำอะไรผิด
มาเร็วไปนอนได้เปล่า
คืองงว่าแบบเฮ้ยเป็นอะไรกันน่ะ ยังไม่ง่วงอ่ะ ไล่ไปนอนเฉย ง่วงกันแล้วดิ
มาเร็ว แชทตั้งดีป่ะ แชทได้แล้วใช่ป่ะ
เดี๋ยวก่อนนะครับไอ้เบนซ์มานี่ดินั่งนี่ดิ
เหรอวะ
เบนซ์ เขาบอกว่าให้บอกเบนซ์ด้วยว่าริวมีแฟนเบนซ์บอกเขาไปดิว่าเบนซ์รู้นานแล้ว
รู้นานแล้ว รู้ก่อนเข้าบ้านแล้ว แต่ก็ไม่แคร์นะก็
มินิแคร์
ไม่แคร์ อยู่ในบ้านไม่มีแฟนอยู่ในบ้านเป็นของเบนซ์อยู่ดี ใช่ไหม
อืม
เข้าใจไหมมาริว
อืม
อยู่ในบ้านห้ามแอบนอกใจเข้าใจไหม
เนี่ย ก็เป็นอย่างเงี้ย มันเป็นอย่างเงี้ย ไม่เครียดครับ
เย่เล่นแชทได้แล้ว
สรุปว่าเล่นคือตอนนี้มันผิดมันก็ไม่เป็นไรมันเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วไงเอ้ยไม่ใช่ทุย ไม่ใช่คือมันก็น่าจะมัน Happy Birthday ใช่ไหมล่ะก็น่าจะเล่นได้แล้วมั้ง เออใช่เอ้าแล้ววันนี้ไม่ใช่วันอาทิตย์เหรอ มีปะล่ะ
นะ เท่เนาะท่านนี่ ไปนอนแล้วนะพี่น้อง
วันนี้ไปนอนดีกว่าปะเพราะพี่เขาคงจะง่วงนอนกันจริงๆนั่นแหละ
เดี๋ยว
โอ้ย นี่เนาะ
อ้าว
เราส่งเขานอนเลย
คือเดี๋ยวก่อน ไม่ได้ถุยหมายความว่าทุยแบบ
อะไร
โอ้ย
มาแล้วเว้ยอย่าคิดมากไม่ได้คิดมาก ขอบคุณครับโชว์ดีมาก จ้า ริวนายเก่งมาก ขอจับมือที
แงว
Oh, I'm so sleepy. Can you go to the bedroom with me, please?
ครับผม
เดี๋ยวกระเป๋าไหน
สรุปมันเล่นได้หรือเล่นไม่ได้
ไม่รู้เล่นไปแล้ว เล่นได้ โอ้ยเบื่อกินยาจังเลยกินแล้วไม่เห็นหายเลย
ครับหยุดเยอะ
แต่กินไป2 วันเองคงไม่หายทันทีหรอกเนาะ นี่อาหารเช้าโอ้ยไม่รู้สึกแสบตาจัง นี่แหละทำให้ง่วงนอน
เออคิดถึงแมว
หนูมาเลยมีรูปแมวแมว รูปแมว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 
โอ้ยสงสารคนที่ไอ้นี่จริงๆว่ะ รอส่งเข้านอนอ่ะแต่เราก็แบบ
ใช่เขาบอก
ไม่คือเราอยาก
F4 นอนได้แล้วอ่ะ
คือฟังนะคือริวอ่ะเออยอมรับว่าดื้อแต่ริวจะบอกว่า พรุ่งนี้ตื่นสายได้ก็อยากนอนดึกบ้างอะไรบ้าง
งั้นก็โอเคป่ะ
อ้าวไอ้นี่
ไปดินอนนอนดึกก็นอนไป
เดี๋ยวคอยดูนะแล้วทุกคนก็จะบอกว่าริวดื้อ
ก็ริวดื้อดื้อก็ยอมรับไปดิพี่
ก็ดื้อก็ดื้อไงพรุ่งนี้ค่อยแต่ง
เออพรุ่งนี้ค่อย
จีจีไอ้ตรงนี้
ขอบคุณครับ ก็ดื้อไง
นี่คือพี่กินไปแล้วเนี่ย
นอน
เร็วกินยาไหม
วีคนี้สองเพลงโอ้ยสบายถนัดอยู่
เร็วกินยายัง
แต่นะ
ยา
เราว่าเราจะทำอะไรวะอ๋อเราจะอ่านหนังสืออันนี้ว่ะ
แก้ท้องเหรอ มันต้องกินหลังอาหารนะ
ก็กินอาหารเลย
ไม่ไหวแล้วพี่
พี่กินหลังอาหารทันทีพี่ลืมกินพี่กินตอนนี้แหละ
เออทุกคนแม่บอกว่าผอมลง อยากจะบอกแม่ว่า
ไม่เห็นแม่บอกบิน
อยากให้น้ำหนักลงเยอะกว่านี้อีกอ่ะ คือ มันผอมจริงเหรอพี่แต่น้ำหนักผมเพิ่งจะลงมาโลเดียว
ฮะ ผอมพี่ยังดูผอมเลย
แล้วแต่เลย
หรือเปล่า
คนที่เขียนหนังสือขนาดนี้นี่เขาเขียนกันได้ไง
ได้เลยพี่แกม
เขาเขียนกันได้ไงวะ
เขาก็ใช้ มือ
ขนาดเขียนเพลงเรายังตันเลย เขียนหนังสือเป็นเล่มเลย
คืออะไรอ่ะฟอน จัดไป
ได้
ขอบคุณมากครับที่ฝากไว้เดี๋ยวดูให้
When I was young
เอาที่สบายใจจ้า จะผอมไปไหน
กลัวเบ้นผอมกว่าไง
กินครับกินยามันต้องกินหลังอาหาร แกผอมเวอร์ฟิน ตอบโจทย์ปะ เข้าใจอยู่ ใส่สิครับกกน ใช่จิหล่อจิหล่อกว่าอยู่แล้ว ครับ ครับ จะบ้าเหรอ อยู่ในนี้ก็เย็นพอแล้วให้ถอนเกงในอีก
ไปนอนได้แล้วขึ้นไปข้างบนไปเร็วๆไม่
นอนนี่ก่อน เดี๋ยวฉันปลุกนอนก่อน
ขอร้อง ไปนอนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาช่วยแต่ง โอเคปะพรุ่งนี้ก็รีบตื่นเช้าๆไง ดีไหม ถ้าอยากแต่ง
ขอแป๊บนึงเนี่ยอย่างงี้นอนเป็นเพื่อนอ่ะ
ไม่เอา
เนี่ยคนอื่นเขาก็ไล่ริวอ่ะ
ไปนอนงั้นไปนอนก่อนนะ
นอนตรงนี้แหละ อะไรคือดอกไม้บานแล้วอ่ะ อะไรอ่ะพี่
เฮ้ย เฮ้ยต้นไม้
ไปนอนนี่ก่อนเบน
ขึ้นไปข้างบนก็ได้ไปเร็วๆมาเร็วทำอะไรมาเร็วจะแชทหรือมาเร็วจะแต่งเพลงเนี่ย
เนี่ยเขาบอกกันว่า เบนเรื่องเยอะ
ก็งั้นไปนอนก่อนก็ได้มาเร็วก็อยู่นี่ไปดิ
เนี่ยเขาบอกเลยเนี่ยเบนเริ่มเยอะละ
งั้นไปนอนก่อน
ไปนอนพร้อมกันอย่าเยอะ เบนชอบเยอะเนี่ยเขาพูดเต็มเลยเนี่ย
ไปนอนแล้ว
<laughs> เฮ้ยวันนี้นอนนี่ก่อนอยู่ด้วยกันก่อน
ไปนอนหรอ
อะไรคือดอกไม้บานอ่ะ เฮ้ยเบนรอก่อนดิ
โฟกัส
อะไร
อยู่เป็นเพื่อนริวแต่งเพลงนะ
โอริวอยู่นั่นแหละครับ รักแม่จัง
อ๋อ ขอบคุณครับ ไอ้เบนโหอย่างงอนดิ มันนี่ก่อนเดี๋ยวก็ขึ้นแล้วเนี่ย เอ๊ยยังไงเนี่ยใช่ไหมเนี่ย ไม่รู้อ่ะพี่ว่ากี่โมงแล้วอ่ะกี่โมงแล้วล่ะพี่
จริง ไปแล้วนอนแล้วทุกคน
น่าจะประมาณ
เดี๋ยวไปนอนนะ
5 ทุ่มกว่าๆมั้ง เฮ้ยอะไรวะ ทำอะไรเอานั่งนั่งนั่ง
สวัสดีครับ คิดถึง ไปแล้ว
อยู่ดีก็มาถอดอะไรเนี่ยเบนบ้าหรือเปล่าวะ ไปถอดเองก็ได้ปะวะ ไอ้นี่แม่งลุกว่ะ
<laughs> ลุกด้วยนั่งก็เห็นนั่งอยู่ไง เห็นนั่งอยู่ลุกตรงไหน
แต่เราถ้างั้นก็อยู่กับเราไป
สบายใจแล้ว
แม่ขึ้นลงเลย
เออ
ถอดไวเลส
อะไร
เป็นอะไรกันนะถอดไวเลสจ้า
เพื่อวันใดเธอลืมไปว่ารักกันหรือเปล่า เพื่อวันใดเธอเอ้ย อ๋อ เพื่อวันใดเธอลืมไปไม่ใช่เหรอ เพื่อวันเวลาที่เดินผ่านอาจจะเจือจางทุกเรื่องราว มีเพียงคำเดียวพอให้เธอ ชื่นใจ หากความจริงเดี๋ยวต้องรื้อฟื้นเดี๋ยวเราต้องรื้อฟื้น จำไม่ได้เหรอ มันต้องมีมือสักอย่าง มีเพียงคำเดียวพอให้เธอ ชื่นใจ หากความจริงที่เจอนั้นเลวร้ายแค่ไหน วันนี้ที่เจอ น้ำลายไหล ใส่รีเทนเนอร์ก้มไปน้ำลายไหลเลยอะ กระเป๋าสวยชอบ ก็คุณบ้าก็คนอย่างเธอมันน่าได้เป็นเจ้าของอกหักยังได้ยังดีก็ไม่ได้ชอบ คนที่ถึงหัวใจเธอ ยังไงก็คอยได้จีบก็ไม่ยอมคิดแงนมองขึ้นบิน